ครูกำลัง เรียนอนาโตมีอยู่นะคะ ครูหยิบปอดไปหนึ่งข้าง แล้วถึงกี่ทุ่มครับยาวๆไปครับผมไม่เอาละไม่ดื้อไม่ซนละครูไม่โหด ก็มวยหัวใจก็ไม่ได้โอ้โหครูผู้ไม่เคยมอบหัวใจให้อะไร ไอ้เดี๋ยวลงมาเนี่ย จุก จุก กลับที่เดิม โอ้ยโอ้ยความดันขึ้น โอ้ยความดันผมขึ้นแป๊บหนึ่ง มาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ขอบคุณครูโลโทสมากครับผม สำหรับของขวัญนะจ๊ะแป๊บหนึ่งความดันผมขึ้นแป๊บหนึ่ง ขอบคุณโพลี่สำหรับของขวัญด้วยนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะผมรอความดันผมลดแป๊บหนึ่ง ตะโกนมากไปหน่อย อายุเยอะแล้วก็อย่างนี้แล้วจ้ะ ขอดีๆแล้วขอดีๆทีนึงขอดีๆทีนึง <laughs> อะไรเนี่ยก็ขยันเห็นกูจังเลยเนี่ย ความดันกูเพิ่งลดเนี่ยมา วิ่งกลับมาวิ่งกลับมานิ่ง ผู้หญิงที่สายตาไวอ่ะหนูฟิล์มขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับผม ไม่รู้ไม่ตกใจเสียงเลยอย่าแกล้งครูสิ กูตาดีมาก ต้องเดินแบบนี้ป่ะ ครูแกเริ่มเปิดฮาคีแล้ว อ้าวกูเดินติดอะไรนี่ อุ้ยขวดโหลมันตกลงมาหมดแล้วว่าผมจะไปแอบไหนไว้ที่เนี่ย อ้าวเวรกรรมแล้วยำกู ครู เอาตับไตไส้พุงไปใส่ใหม่ อุ้ยเดินเร็วก็ไม่ได้อ่ะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ รอครูแกเดินไปด้านซ้ายก่อนนะจ๊ะ รอบนี้ครูมาโหดมาก เดินไปค่ะครู อย่าเดินมาเดินไป นั่นแหละหาอะไรทำก็ได้นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย